ก็ดูสถานีรถไฟเข้า
อืมเอาไปสถานีรถไฟ
ตรงไปเลี้ยวขวา
อ่าตรงไปเลี้ยวขวาเอาเลือก
ไม่มีป้ายบอกเลี้ยว
อ่าเลี้ยวขวาไปก่อนละเอาเลี้ยวขวาไปก่อนละ
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไปดูอะไร
ถ้าตรงไปไปปากพะยูน
ไม่รู้ไง
อ่าแล้วเลี้ยวขวาไปไหน
เลี้ยวขวาไม่รู้
อ้าว
<laughs> ตรงไปครับตรงไป
เอา
เดี๋ยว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 มันอยู่ทางแยกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผ่านมาในวันเวนะเว้ย
มันไม่มีป้ายบอกเหรอ ไอ้ จี พี เอส ก็ไม่บอกเลย
ก็ จี พี เอสบอกว่าตรงไปเรื่อยๆไง
ก็ถึงแล้วไง ก็มันถึงปากอยู่แล้วไงชีวิตก็เลยซาเลย
เออ
เออ เนี่ยโรงเรียน
แล้วให้ตั้งไปไหนล่ะก็บอกแล้วมึงจะได้ตั้งถูก
อ่า
เดี๋ยวจะไปควนเนียงหรือไปไหนนี่ปากพะยูนแล้ว
ร้อยห้าสิบเมตรเลี้ยวขวา
อืมเอาเลี้ยวขวาไปไหนอีกอะ
<laughs> กลับรถ
นี่มันขึ้นไปภูเขาไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาห้องน้ำก่อนเดี๋ยว
ก็คือกลับรถไง
อาหารเอาเอาเอา
เอา
เยี่ยวอีไหลแล้วไป
นี่วีไหลแล้ว
เออ
ไม่เยี่ยว
ไปฉี่ที่สะพานไปฉี่ให้ปลากิน อืมเอาเอาห้องน้ำไหนปั๊มน้ำมันเลี้ยวขวาไปไหนนี่เทศบาลเจ็ดไหนปลาโลมาไอ้ปลาพยูน
เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวขวา
แล้วไปไหนอ่ะ
อ๋อก็คือกลับรถใช่ไหมให้กลับรถใช่ไหมไปทาง
ไม่มีหลังอาจจะไปสนามกีฬากลางหรือป้อมตำรวจ ปัดน้ำฝนล่ะเห็นแต่น้ำหยดเออ เห็นแต่หยดน้ำอันนี้อำเภอเมือง
นู่นนะห้องน้ำนั่น
ไหน
นี่สนามกีฬาใช่ไหม
อืมอ่าสวนสาธารณะ
เดินสาธารณะนั่นนะเวียนวนไป
อ่าหาโรงพยาบาลให้เจออ่ะโรงพยาบาลสถานีตำรวจเอาเลือกเอา
เผื่อมีห้องน้ำ
ปั๊มน้ำมัน
นั่นหมากินข้าวกลางถนน ในวัดก็ได้อ่ะ
อ๋อ
ไม่มีไม่มีสัญญาณอีก
นี่ก็ร้อนอะไร
อ่าในวัดมีแน่นอนอ่ะ
อืม
ไหน
นี่วัด โรงเรียนอนุบาลหรือจะเข้าห้องน้ำโรงเรียนอนุบาล
อันนี้มีป้ายแล้วมีป้ายแล้วใช่
อืมอ่า ที่ว่าการอำเภออ่า
โรงเรียน ที่ว่าการ
เทศบาลสถานีตำรวจเลี้ยวขวาหรือเข้าวัดวัดมีแน่นอน
ไม่กับ
อืมอ่า
วัดอะไรอ่ะ
กับรถไอ้
เลี้ยวขวาไปอ่าเลี้ยวขวาไป
เลี้ยวขวาเมื่อกี้ดีกว่า
อันนี้โรงเรียนนี่
ไปนู่น ตรงไปเลยเลี้ยวขวาไปที่ว่าการอำเภอไปตรงไปเลยไป
เขาสร้างเป็นโรงเรียน
เออตรงไปอ่าเลี้ยวขวาอ่ะ
เดี๋ยวเขาสร้าง
วันนี้วันหยุดไม่ใช่ที่ว่าการเปิดเหรอ
สถานีตำรวจอ่ะ เนี่ยสถานีตำรวจ
อย่าเลย
มันต้องบริการประชาชนเนี่ยตลาดแล้วอ่ะ
นี่ตลาดเนี่ยตลาด
เออสถานีรถไฟอ่ะไปขี่ไปเยี่ยวได้
นี่ตลาดเนี่ย
อ่าตลาดมีห้องน้ำแน่นอน อืม มีลอตเตอรี่ด้วย
นี่ตลาดนี่ตลาด
นี่ไงเห็นไหม
อันนี้วันก่อนที่มากินข้าวแถวนี้หรือเปล่ากินน้ำชาอะไรนะ
สำนักงานสาธารณสุข ใช่ใช่เนี่ยที่นี่
อืมนั่นไงที่ศาลาพุ่งเข้าไป
เออ
อ่านี่ไงตรงนี้มันมันทำใหม่หมดแล้ว
นั่นแหละ
อืม
พุ่งได้เหรอไม่ใช่วันเวใช่ไหม
ไม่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 ใช่วันวี
นี่มันเป็นอ่ะ
อ้าวเหมือนวันเวเลย
ไม่ใช่วันวี
อ่าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายอ่ะเลี้ยวซ้ายเซเว่นมีห้องน้ำไหม
โอ้
เซเว่นไม่มีห้องน้ำ
เหมือนวันเวนะ
ใช่ไหมไม่มี
นั่นไงกระบะมันเลี้ยวนู้นได้
วันวีวันเดี๋ยว
อ่าเลี้ยวเลี้ยว
วันเววัน
อ๋อไม่
กระบะ
เววันเว
วันวีไม่วันวีไม่วันวี
ไม่วันเวกระบะมันเลี้ยวได้เอาไปไป
ไม่วันวี
อ๋อ
อืมเอาไปอ่านี่
เนี่ยตรงนี้ก็มีเข้าไปได้นี่
นี่ตอนนั้นนี่สถานีตำรวจที่ไหนก็ได้อ่ะท่าเรือตลาดท่าเรือเก่า ไหนอ่ะ
นี่เหรอ
อืม
เออ
สาธารณสุข